วันนี้เรามาอะไรกัน มาชมดอกไม้นะคะทุกคน คือดอกไม้มันสวยมาก คือแบบเสียดายอะ ไม่ได้แบบโปรยทุลงเนาะ แต่ว่าอย่างน้อยได้มาถ่ายได้ ได้ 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 เดี๋ยวหนูถ่ายให้ ใช่ ใช่ เดี๋ยวหนูเป็นตากล้องให้ เอามานี้ คือแบบมันสวยอะ สวยจริง
ๆ บรรยายไม่ถูกใช่ไหมจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปให้ดูของจริง
กดด้านล่างเหรอ เขาบอกกดด้านล่าง
ใช่จ้ะ
มาอีก ตรงกลางอีก ตรงกลางอีก โอเค เอาเกือบ เกือบ เกือบ
พี่นุชถ่ายเป็นไหมน่ะ พี่นุช พี่นุชถ่าย
น้องสอน เอ้ย เถิบหน้าขึ้นมาอีกนิดนึง โอเค ประมาณนั้นแหละ โอเค โอเค
หลายภาพเลย
หันข้าง หันหน้ามา โอเค โอเค
หลายภาพนะ
เอาถ่ายเขาเลย
เออ เดี๋ยวก็เลือกเอา
ธรรมชาติ ธรรมชาติได้
เออ เอาหลายๆ อย่างเลย
ต้องจิ้มนะ
หลายๆ แบบ
จิ้มมันจะได้โฟกัส
จิ้มสีแดง สีขาวข้างล่าง
สีขาวข้างล่าง
ขาวล่างไม่ใช่แดงนะคะ เพราะว่าแดงเป็นวิดีโอ
ใช่ แต่ว่าคือจิ้มตรงกลางมันจะเป็นแบบโฟกัส โฟกัสรูป
เอาไหม
ไอ้ตรงกลาง ตรงกลางนี่ใช่ไหม
จิ้มตรงกลางตรงที่เป็นดอกไม้นั่น
เออ เออ โอเค
โอเค
เอาดอกไม้เล่นนะ
นั่นน่ะ
มันจะได้ไม่มืด
เหรอ อ๋อ เหรอ จริงเหรอ
เอาภาพ เออ ภาพอย่างนี้ จิ้ม
โอ้ย สวยสวย อันนี้สวย
โอ้ย สวย
ฟิน ฟิน แป๊บนึง สองสาว ไป ไป
สีส้มอย่างสวยงาม ขอบคุณค่ะ
น้องสอนกินนมเปียกปูนไหมอะ
ไม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้จะไปฝากพี่น้อง
ว้าว อย่างงาม เดี๋ยวค่อยมาถ่ายรูปอีกรอบนึง สวนสีส้ม วันนี้สวนสีส้ม มีทั้งสีส้ม เอาจริงๆ นะ ถ้าเรามาถ่ายตอนที่ประมาณสัก
9 โมง
ฮะ ตอนเย็นต้องแดด แดดตอนเย็นมันจะสวยมาก
เนาะ
ใช่
เพราะว่าตาเราจะได้ไม่หยี
ใช่ ใช่ คือปัญหามันคือแบบ เออ นี่กี่โมงอะ เราถ่ายกันกี่โมง
ก็จะเที่ยง
เที่ยงปะ เที่ยงหรือบ่าย อ๋อ บ่าย 2 เหรอ โอ้ ใช่ ใช่ เพราะว่าแสงแดดมันจะแบบ